หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
โอเคครับทุกคนและนี่คือขนมสแน็คแจ็ครสดั้งเดิมซองสีเหลืองอร่อยกรอบมันและยังมีรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงินเอ้า น้องปกป้องกินไหมครับ
กิน
อยากกินสแน็คแจ็คไหมครับ เอาไปเลยครับนี่รสดั้งเดิมของโปรดของเด็กๆเลยน้องปกป้องครับลองชิมสิเป็นยังไงบ้างครับ
กิน
โอ้โหชอบไหมครับ แล้วน้องบิงลองชิมสิเป็นยังไงบ้างครับ
อร่อย
โอเค มาอีกคนหนึ่งแล้วนี่ข้าวปั้นก็มาเหรอข้าวปั้นครับนี่รสกุ้งคั่วพริกเกลือรสนี้ของโปรดเลย แล้ววันนี้นะครับพวกเราไม่ได้มากินขนมเฉยๆนะเรามาทำความดีเราจะไปช่วยเหลือน้ำท่วมกันไหม
ครับ
ตรงเนี้ย
ช่วยปลาครับ
มีช่วยอะไรดี
ช่วยปลา
ช่วยปลา
ช่วยกุ้ง
ช่วยอะไรดีช่วยหมาช่วยแมวก็ได้นะหมากับแมวก็น้ำท่วมเหมือนกัน ไปช่วยคนที่โดนน้ำท่วมกันไหม ไปช่วยยังไงดีอะ
ช่วยหาปลาเอาข้าวไปให้เขาครับ
อ๋อหาปลาหาข้าวเหรอ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับคันนี้เป็นรถซื้อแกงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน จอดก่อนครับ น้องปกป้องเราจะไปช่วยน้ำท่วมไหมครับไปช่วยน้ำท่วมงั้นขอเอาขนมใส่ตรงนี้ได้ไหมครับวิ่งไปขอขนมหน่อยครับขอขนมเอามาทุกรสชาติเลยครับขนมห่อใหม่เดี๋ยวเราจะใส่รถบรรทุกตรงนี้มา เราจะขับรถคันนี้ไปช่วยน้ำท่วมนะครับมา วันนี้ มาใส่มาอีกมีสีเหลืองไหมครับสีเหลือง โอเคงั้นเอาไปสองรสชาติก่อนครับไปเลยครับนู่นตรงนู้นมีคนน้ำท่วมอยู่ ไปขับไปเลยครับขับไหวไหมครับ ขับไหวไหมไป โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนจอดก่อนจอดก่อน อันนี้รถอะไรนะครับ
รถแกง
รถอะไรนะ
รถแกง
รถซื้อแกงไปเลยครับรถซื้อแกง ไปแล้วโอ้โหแรงแรงแรง ตอนนี้นะครับเรามาถึงแล้วตรงนี้นะครับเป็นจุดที่มีน้ำท่วมเห็นไหมเห็นน้ำท่วมไหมครับ เห็นไหมเราจะขึ้นไปบนนั้นน่ะบ้านหลังนั้นมีน้ำท่วมเต็มไปหมดเลย ไปเอาขนมไปด้วยเราจะเอาสแน็คแจ็คไปบริจาค มีใครอยู่ไหมครับ มีใครอยู่ไหมครับ ขึ้นได้ไหมครับ ขึ้นทางไหนครับขึ้นทางไหน ขึ้นได้ไหมครับโอ้ดูบ้านหลังนี้สิเหมือนบ้านร้างเลยอะ ปกป้องกลัวไหมครับ งั้นเราไปเรียกพี่ไบร์ทมาไปเรียกพี่ไบร์ทมาช่วยกัน พี่ไบร์ทพี่ไบร์ทมาช่วยหน่อยนี่ไงนี่ไงตำรวจมาแล้วตำรวจคุณตำรวจคุณตำรวจไปช่วยน้ำท่วมไหมไป น่ะอยู่หลังนู้นน่ะไป เราไปกันครบนี่แหละครับ เราจะเข้าทางไหนครับโหมันปิดกั้นหมดเลยอุ้ยคุณตำรวจขึ้นไปแล้ว มาเอาขนมมาเร็วเอาขนมมาขนมมาเร็วขนมอยู่ไหนเอามาให้คุณตำรวจหน่อย มา คุณตำรวจเอาขนมไปด้วยครับอ่ะ เอาไปให้ผู้ประสบภัยโอเคเอามาอีกห่อหนึ่งครับมาอีกห่อหนึ่ง โอเคอ่ะไปเก่งมากเลยครับคุณตำรวจเดี๋ยวเราไปบ้านหลังต่อไปเลยนะอีกบ้านหนึ่งมีคนอยู่น่าสงสารมาก
ตรงไหนครับ
ไป อันนี้ให้เขาไปเลยให้เขาไปให้เขาไป อุ้ย เราเจอ
เจอแมวได้แล้วหนึ่งตัว
แมวเหรอแมวโดนน้ำท่วม โอ้ตัวใหญ่มากไหนลองวางสิแมวตัวนี้ตัวใหญ่มากไปเร็ว นู่นครับทุกคนตรงนู้นน่ะน้ำท่วมเต็มเลยโอ้แมวขบเล็บแมวขบเล็บ โหแมวตัวนี้น่ารักไหม แมวน่ารักโอ้โหโอ้โห
หนี
แมวตัวนี้กลัวกล้องเหรอไปงั้นเราไปช่วยคนนู้นดีกว่าตรงนู้นมีอีกหลังนึงนะไปมาแล้วครับมาแล้วครับบ้านหลังที่สองที่เราจะช่วยนะครับ
เลย
อยู่ตรงนั้นเหรอ
นู่นเลย
น้ำท่วมเยอะเลยเหรอ
ได้
โอ้โหไหนลองเดินลงมาสิ โอ้โห นี่เราต้องเดินลุยน้ำไปเหรอ
ไม่ใช่เดินลงตรงนี้ไป
เราเดินลุยน้ำได้เหรอ
ไม่ได้
ไหนครับไปทางไหนครับ
ไปเลงน้ำกลับ
โอ้โหนี่เหรอนี่เจอแล้วเจอแล้วเราช่วยคนนี้ครับ ไม่ใช่นู่นมีคนอยู่ตรงนั้นนะครับคนหนึ่งน้ำเยอะแบบนี้เราจะข้ามไปยังไงครับเนี่ย
เดินทางตรงนี้ครับ
ตรงนี้แข็งแรงใช่ไหม อ่ะค่อยๆเดินมาครับ โอ้โหโอ้โหเราต้องเดินบนหินนะครับเดินมาครับบิงไบค์ระวังตกนะ ระวังตกระวังตก การที่เรามาช่วยคนน้ำท่วมเนี่ยเราต้องระวังด้วยนะเราอาจจะประสบภัยเองเราอาจจะจมน้ำ ไหนอะถึงยังครับ อุ้ยทุกคนเดินไกลมากอะ กว่าจะถึงอะระวังนะระวังตกน้ำ นี่ไง คนนี้เอง สวัสดีครับ
สวัสดี
อยู่นี่นานยังครับเนี่ย
อยู่นานแล้วค่ะ
น้ำท่วมมากี่วันแล้วครับ
3 วันแล้วค่ะ
โอ้น่าสงสารมาก3 วันแล้วเหรอ เอาบิงไบค์เราเอาของมาที่เตรียมมาอันนี้เป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับเอาไว้กินขนมระหว่างที่เราช่วยเหลือนะครับเดี๋ยวจะมีคนมาช่วยอีกเยอะเลยโอเคไหมครับ งั้นตอนนี้เราขึ้นข้างบนก่อนไหมไปอยู่บ้านบิงไบค์ก่อนไหม
พี่สาวไปนอนบ้านเราก่อนไหม ไป
โอเคไป ชื่ออะไรนะ
ชื่อเบล
ชื่อเบลไป
พี่ชื่อเบล
พี่เบลพี่เบลเราไปนอนที่บ้านเราก่อนเอาของไปให้หมดเลยตรงนี้น้ำท่วมแล้วตอนนี้
โว้ย
นี่ทุกคนเราช่วยเหลือได้อีกคนหนึ่งแล้วนะนี่ทุกคนตอนนี้นะครับน้องบิ๊กน้องไบร์ทช่วยเหลือคนน้ำท่วมได้2 คนแล้วนะแล้วก็มีแมวอีก1 ตัวใช่ไหมเราไปทำน้ำโกโก้กันไหมเราจะทำน้ำโกโก้ให้ทุกคนกินเลย แล้วก็ทำอร่อยอร่อยเลยนะไปเราไปดูวิธีทำน้ำโกโก้กันครับสวัสดีครับน้องปกป้อง
ครับ
เราจะใช้แมคโครคันนี้นะครับตักดินใส่รถ10 ล้อเดี๋ยวปกป้องนะครับเขาจะใส่ดินให้เต็มรถแล้วรถคันนี้จะวิ่งไปใส่ครก โอเคใส่ให้เต็มเลยครับ ใส่อีกใส่อีกใส่อีก โอ้โห โอเคเทดินเสร็จแล้วรถวิ่งนะครับรถวิ่งตัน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 บูเอาไปครับเอาไป ถ้ารถเต็มแล้วเราจะต้องใส่เข้าไปในครก ตอนนี้เรากำลังบดดินให้ละเอียดนะครับ ถ้าเราตำเสร็จแล้วเราต้องใส่น้ำทุกคนแถวนี้มีน้ำไหมบิง
ใช่
นู่นไงอยู่ตรงนั้นเราไปตักน้ำกันดีกว่าบิงครับใช้อันนี้ตักน้ำให้หน่อยครับไป หน้าที่ตักน้ำเราจะให้บิงตอนนี้นะครับเราอยู่ตรงริมน้ำตรงนี้นะครับจะมีน้ำท่วมขึ้นมาด้วยเห็นไหม ระวังนะระวังตกน้ำนะตอนนี้ไบร์ทตักน้ำอยู่นะครับ ได้น้ำแล้วครับอ่ะให้น้องเล็กถือ หรือว่าให้พี่ใหญ่ถือ
พี่ใหญ่นี่แหละ
อ่ะพี่ใหญ่ถือไปเลยครับ พี่ใหญ่เดินไปเลยครับ
ต่อไปจะมันจะได้ไม่เลอะ
ใส่เลยครับ โอ้โห
โอ้ ย
คนอุ้ยใส่มะนาวด้วยเหรอ
ก็เห็นมัน
โอ้ อุ้ยตอนนี้เรากำลังทำอะไรครับเนี่ย
น้ำโกโก้
พี่ไบร์ททำน้ำโกโก้ขอชิมหน่อยขอชิมน้ำโกโก้หน่อยอ่ะปกป้องชิมซิอร่อยไหม
อร่อย
เอาหวานน้อยหรือหวานมากเดี๋ยวก่อนจะได้ใส่น้ำตาลถูกเอาหวานน้อยหรือว่าเอาหวานหวานเลย
หวานหวาน
หวานหวานเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วใส่น้ำแข็งไหม
ไป
ใส่น้ำแข็งด้วยอ่ะใส่น้ำแข็ง
ใส่
ใส่น้ำแข็งใส่น้ำแข็งโอเคใส่เบาๆใส่เบาๆ
แข็ง ตาล
ใส่น้ำตาลใส่น้ำแข็งอันนี้20 บาทมีตังค์ไหมครับ
นี่
ไหนเอาตังค์มาตังค์มาก่อน มา โอเค อ่ะเอาไปกินเลยครับโอ้โห อ้าวแล้วไม่เอาไปกินต่อเหรออร่อยไหมครับให้กี่คะแนน
5 คะแนน
5 คะแนนโอเค
อ๋อเพิ่งทำครั้งแรก
เพิ่งทำครั้งแรกสแน็คแจ็ครสดั้งเดิมซองสีเหลืองอร่อยกรอบมันและยังมีสแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy ซองสีน้ำเงินยังไม่หมดรสกุ้งคั่วพริกเกลือซองสีส้มสแน็คแจ็คไม่ว่าจะรสไหนๆก็อร่อยกรอบมันทุกรสเลยสแน็คแจ็ค
ขนมดีของคนดี
โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะบ๊ายบาย